รียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ S320 W220 นะครับ คันนี้เรียกได้ว่า fully restore กันเลยทีเดียว ช่วงล่างทำเต็มระบบ ระบบแอร์ทำเต็มระบบ ระบบเครื่องซีลรั่วซึม รอบๆเครื่องข้างเครื่อง ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดคำว่าข้างเครื่องก็อาจจะเป็นพวกโจทย์คืออยากให้กลับมาเนียนเหมือนเดิม สีทำใหม่ทั้งคันนะครับ เป็นสีเดิมแล้วก็ขัดเคลือบแก้วลงไป กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่โลโก้เปลี่ยนใหม่โลโก้ท้ายก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ภายในครับ หนังหุ้มเป็นหนังแท้นะครับ แบบมีเจาะรูตรงรุ่นเพื่อให้มีอากาศออกได้ตามรุ่นของมันนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้เกือบครบทุกอย่างนะครับ เราแก้ไขให้เรียบร้อย ลายไม้เราทำใหม่ครับ จากอันเดิมนะมันจะเป็นสีโทนออกเหลืองไปหน่อย ลูกค้าบอกว่ารู้สึกดูแก่ไปหน่อย เราก็ทำเป็นลายไม้ที่สีเข้มขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ W220 คันนี้ ใครชอบผมฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ ว่าทำออกมาแล้วเนียนไหมชอบไหมดีไหม